สบายดีทุกคนบันี้กับว่าพอก็คอยคือเกัเดอ้อสําหรับใครที่อยากได้งานแม่บ้านหรือว่าผีเลี้ยงน้องเนาะเมื่อนี้มีเขามาทั้งสีงานเลยอ่ามาฟังกันเลยว่าสิมีงานแถวใดๆเนาะงานที่หนึ่งเนี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนที่แมนหนึ่งหมื่นสองพันบาทบอลเห็ดเบียยนี่แม 1, 2, อน,ยน,ยนแมอยู่ลาดกับบ้าในบาน้านมีกันอยู่สีคนบ่มีสั์เลี้ยงและงานที่สองอันนี้เป็นงานผี่เลี้ยงน้องโดยตรงเนะงาะเงินเดือนหนึ่งหมืนหาพันบาทบอลเห็ดเบียกนี่แมนอยู่ล่มเก้าอ่าในบ้านมีกันสามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเด้อและงานทีน่ นี่เป <half. S 1> <ing> ็นงานแม่บ yeah. anyway, ้านทั่วไปเด้อทุกคนสําหรับคนที่บ่มังเรียงน่องเนาะเหตุงานแม่บ้านทั่วไปสักผาลีผาเงินเดือนนี่แมนห2 0่0นบาทห้าหนึ่งหมื่นสามพันบาทบ่อนเห็ดเบียยนี่แมนอยู่สวนหลวงในบ้านมีกันสองคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเด้อละงานสุดท้ายนี่เป็นงานแม่บ้านครึ่งผีเรียงน้องเงินเดือนนี่แมนหน0่งนบาทบ่อนเห็ดเบียยนี่แมนอยู่ลามอินทาในบ้านมีกัน3คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะ สำหรับให้ที่อยากได้งานในสีงานนี้สามารถเข้ามากรอกใบสมัครได้เด้อสำหรับมือน,นี้สบายดี